กินข้าวต้มใส่อะไรรู้ปะคะ
มาหมูสับ
ใช้แล้วข้าวต้มหมูสับใส่สาหร่ายด้วยเนาะอืมอร่อยป้า <laughs> ยิ้มหวานตลอดเลยนะ
อืม
เอเวอลินกินอะไรอยู่คะ
กินมาก็ได้ตัว
กินมะเขือเทศอยู่ อร่อยป้า
อืม
อืมจะหมดแล้วน่าใกล้หมดแล้วน่า
อืม
อืม
เอ้ย
อืม อีวันนี้เอเวอลินกินข้าวกับอะไรลูก
ไอ้เจ้า
ไข่เจียว ชอบไหม?
อืม
บอกมาม่าที่อร่อยป้า
อะไรเปล่า
อร่อยไหมคะ
อืมตัวเอง
ยังไม่ดูค่ะ กินข้าวก่อน <laughs> เก่งมาก
เอ็น
อร่อยป้า
อืม
พูดซิว่าอร่อยไหม
อร่อยมาก